นะครับหมูสามชั้นนะครับ กินไม่ต้องธรรมดานะฮะเอางี้เลยนะฮะ
โอ้ย
อยากไปอย่าให้เหลือนะฮะ
อืมหอมหอมจริง
กิน ฉ่ำอะ ดูเวสนะ อุ้ย
เบสน้องเบสชอบกินตับ
ตับตับตับ
จิ้มอะไรก่อนคะ
โอ้โหนี่ฮะ ซีฟู้ดก่อนเลยฮะ มาว้าว
เป็นไง
ดูแล้วฮะโอ้โหได้ที่เลยฮะไข่ข้าวโพดเราเลยฮะ เป็นจิ้มซีฟู้ดเลยนะฮะโอ้ย มาครับ วันนี้เราอยู่ที่อะไรวะเบกวันนี้มากับบ่าวเบกนะฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
62
เราไปครับ
นะครับ
บาร์บีคิว
นี่ลิซี่บุญมาชื่ออะไรนะ
62 บาร์บีคิว and ชาบูมีสองอย่างให้เลือกนะคะ
วันนี้ก็อยู่หนองบัวมาหลายวันก็ลองกินดูครับว่าจะอร่อยไหมนะเดี๋ยวให้ดูนะครับบรรยากาศแป๊บๆนี่ครับลิซี่อุ้มบุญนะครับกับหลานนะครับหิวเบกหิวไหม
หิวอยู่หิวหิวมาก
<laughs> ดูแล้วครับไม่ค่อยจะกินอะไรเริ่มผอมลงนะฮะนี่ลิซี่อุ้มบุญนะฮะ
สวัสดีค่ะเฮ้ยนี่เป็นไรเนี่ยเดี๋ยวรอกระทะใช่ไหม
ใช่รอกระทะครับเดี๋ยวกระทะเขาเป็นอย่างนี้นะอันนี้คือปรุงกดนะ
ไม่เคยเห็น
นี่เขาจะมาแบบออเดิร์ฟก่อนนะวันนี้เรากินเป็นบุฟเฟ่199นะฮะ
เอาเบส เราติ๊กเลย
ส่วนของน้ำจิ้มนะฮะเขาให้มา3แบบนะ
ที่กินก็จะอะไรอ่ะ
นี่ครับ เดี๋ยวอธิบายก่อนอันนี้น่าเป็นน้ำจิ้มซุกี้นะฮะอีกอันนึงเป็นเหมือนน้ำจิ้มออกเปรี้ยวๆหน่อยซีฟู้ดหน่อยนะฮะถามไม่ได้ฮะเด็ดๆเลยนะฮะนี่น้ำจิ้มบาร์บีคิวนะฮะเดี๋ยวเขาให้บอกให้เทลงนะฮะว่าเป็นยังไงนะเดี๋ยวลองเช็คน้ำจิ้มก่อนแต่ละอันก่อนครับมาเดี๋ยวมาลองดูน้ำจิ้มนี้ก่อนนะเป็นยังไงนะฮะ นี่ออกน้ำจิ้มแบบซุกี้เนาะดูดิเข้มข้น ประมาณหนึ่งเนาะขวดที่2นะฮะเดี๋ยวลองน้ำจิ้มนะเห็นว่าพริกมันเยอะดีฮะ นี่ฮะอันนี้ออกแนวซีฟู้ดหน่อยเดี๋ยวดูกินหน่อย โคตรดีครับซีฟู้ดเลยแหละนี่น่าจะเป็นบาร์บีคิวแน่นอนสีข้นๆเหมือนน้ำมะขามเปียกนะฮะ <laughs> ไม่ใช่นะฮะอันนี้ซอสบาร์บีคิวนะฮะ ดมกลิ่นก่อนนะฮะ ใช่ครับใช่เลย
ชื่นใจ
มะขามเปียกอุ้ยไม่ใช่นี่ฮะเด็กเสิร์ฟน่ารักนะฮะแวะมาอยู่หนองบัวลำพูครับแวะมาได้ครับส่วนใหญ่ร้านนี้จะเป็นผู้หญิงเนาะนึกว่าเล่นเกมบอยไม่ใช่นะเนี่ยปรับอุณหภูมิ อันนี้ปรับขึ้นมาลงใช่ไหม อธิบายให้พี่ฟังมา
ถ้าลูกค้าเพิ่มไฟนะคะ ก็กดบวกค่ะ
อ๋อ
ลดไฟก็ลบค่ะ
โอ้ครับขอบคุณมากเดี๋ยวอันนี้กระทะทองอย่างดีเลยนะฮะ ไปเดี๋ยวเราย่างกันละครับหมูฮะ ว้าเสียงมา
เสียง
เหนียวหนึบดีนะเลยค่ะ
เหนียว
หอยนะฮะ เป็นผู้นิวซีแลนด์ ก็มา อันนี้กุ้งก็มานะฮะ
กุ้งลื่นมัน
เห็ดนะฮะว้าวอลินจิต้องตามแล้วจังหวะนี้ เด็ดทั้งนั้นเลยนะฮะบอกเลย
ได้กลิ่นไหม
หอม
กลิ่นหอมเลยนะ
นี่ครับน้ำจิ้มบาร์บีคิวก่อนเลยนะฮะ
เป็นไงเป็นไงบ้างคะ
เว้ยกลิ่นบาร์บีคิวโอเคมาก นี่ฮะ จิ้มแบบซีฟู้ดซีฟู้ดหน่อย อร่อยมีความเป็นซีฟู้ดเยอะมากบอกเลยโคตรดี ลองชิมน้ำจิ้มแต่ละอย่างก่อน สุดยอดจริงโอ้ร้านนี้มีแต่สาวๆนะอยู่แถวบขสนะครับ โอ้ นี่อันนี้หมูอะไรฮะเนี่ย
เป็นสามชั้นหมู
นี่โอ้สไลด์มาแบบนี้เลยเหรอโอ้น่ากินว่ะ
อะไรมาน่ารักมาก
นี่น่ากินคนเสิร์ฟก็สวยอะ โอ้ให้อันนี้ไข่แถมหรือยังไงครับ
ไม่ใช่ฉันสั่ง
เขาบอก
อยากกินไข่
มีข้าวโพดด้วยนะครับ
เพิ่มความหวานของรสชาติน้ำซุปนะคะ
มีอะไรบ้างดูดิดูซิมุนดูหน่อยฮะ
อันนี้ฉันสั่งเห็ดมาเพิ่มค่ะ อันนี้ก็สาหร่ายวากาเมะ
โอ
ส้ลาย
สาหร่าย
อุ้ย
แล้วก็ มีโยก
มีโยกอันนี้อะไรเอ่ย
อันนี้ก็คือโบโลน่าถูกหรือเปล่า
ใช่โบโลน่า
โอ้เบคไข่ เต้าหู้ไข่
เอาอยู่ไปกินอยู่ไปกินอยู่นี่
เนี่ยไป โอ้มีไส้กรอกโอ้ยหมึกน่ากินมากดูดิ
ที่นี่จะเน้นหมึกนะคะ
โอ้โห ซีฟู้ดนะ
อ๋อนี่ไงตับหมักงาของ
โอ้โหตับนะโอ้ยหมักงาดูดิ เย้โคตรดี
อันนี้ค่ะ โอ้ดูดิ อันนี้คือของโปรดเรา
นี่ฮะคือหมูสามชั้นนะฮะสไลด์นะฮะ
อันนี้ก็จะ มีความบางกรอบ อันนี้จะเป็นเน้นปลาหมึกนะดูรอย
ดูดิเขาสไลด์มาหมูสามชั้นนะฮะเป็นวงกลมวงกลมนะ
ขออนุญาตยืนนะคะเพราะว่า
ไม่เหมือนคนอื่น นี่ดิ
สูงมาก
ไม่เกรงใจชาวบ้านชาวช่องเลยนะฮะ <laughs> เต็มที่เลยฮะ
เป็น barber ใช้แรงงานหนัก
นี่ฮะโอ้ยข้าวโพดว้า
เพิ่มความหวานของน้ำซุป
โอ้ยความหวานในน้ำซุป
ชอบ
หนูดูดิ
จะกินแบบ
โบโลน่านะฮะ โอ้โหฉ่ำๆเลยดูดิแผ่นใหญ่มาก โบโลน่าว้าว
เอาแผ่นหนึ่งแผ่นไปก่อนเนาะ
แผ่นใหญ่มากเหรอ โอ้ยสามชั้นนะดูซิวมุนนะฮะ
เนี่ย
เนี่ยจิ้มซุกี้ก่อนเลยนะฮะ เป็นไงบ้าง
น้ำจิ้มได้เหรอ
นี่ฮะบาร์บีคิวนะฮะจิ้มซีมุนลองดูสามชั้นนะ
อืม
อืม
บาร์บีคิวเลิศ
หรอดูเบสนะ อุ้ย
เบคน้องเบคชอบกินตับ
ตับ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  อืม
โอ้โหเลือดสาดทีเดียวแล้วตับแล้ว
โอ้ยเดือด
ยังซิงอยู่นะครับร้านผมตอนนี้นะฮะ
ใช่จริงจริงจริง
นะครับ <laughs> สุกแล้วฮะ โอ้โหนี่ฮะ
จิ้มอะไรก่อนคะ
ซีฟู้ดก่อนเลยฮะ
อืม นะ
ว้าว
อืม
เป็นไง
อร่อย เดี๋ยว
สมที่อยากกินไหม
ต้มอยู่ต้มอยากครับนี่นะ
นี่โบโลน่าฮะ
อืม
น้ำจิ้มบาร์บีคิวนะฮะ
นะ
ฉ่ำๆเลย
เอาที่ป้าไปจ้ะว้า
นะ อืม เด็ดจริง เด็ด
<laughs> แนวหมูสามชั้นนะครับ กินไม่ต้องธรรมดานะฮะเอาอย่างนี้เลยนะฮะ
โอ้ดูดิเหลืองอร่ามน่ากินมาก
เดี๋ยวพาแดกทีเดียวเลยนะ
เบิ่ม
ตักไปอย่าให้เหลือนะฮะ
อืม
อืม
หอมหอมน่ากินหอม
กินไม่หมดฮะ
หอมมากเลยอ่ะ
อืมหอมอ่ะ
อุ้ยดูเลยเกรียมเลย
อืม
ฉ่ำอะ
ร้อนใช่ไหมล่ะ
โคตรดี
ร้อนจัด
ร้อนใช่ไหมล่ะดูตับหมักงาบ้าง
กับปากกาย่างนะฮะ
อืม
ดูดิซีฟู้ดโอ้ย
ว้าว
ซีฟู้ดเขาอร่อยเป็นไงอะ ครบกล่อง เดี๋ยวลองกินเนี้ยเขาว่าอร่อยนะสาหร่ายวากาเมะนะครับจิ้มซีฟู้ดนะฮะอันนี้ครั้งแรกผมนะ สาหร่ายวากาเมะฮะ
อืมรสชาติ
มันก็จะกรุบๆใช่ไหม
เป็นไงนะรสชาติ
อร่อย ถูกแล้วโอ้ยสามชั้นดิ เหลืองเลยฮะ
อืม
โอ้ยเหลือง มันคำเบิ่มเบิ่ม
โคตรดีนี่ข้าวโพดนะฮะนี่ใส่อย่างนี้เลยนะฮะ
อืมหวานฉ่ำเพิ่มความเข้มข้น
ต้มนะ ไข่นะฮะ
เข้มข้นเข้มข้น
ต่อไป
ตีสักหน่อยนิดนึงฮะให้เข้ากัน ได้ที่ฮะเดี๋ยวรอมันสุกนิดนึงนะฮะ
อืม
ตัวนี้ก่อนเลยนะฮะโอ้มีไข่ด้วยไข่ด้วยไข่ด้วยนี่เลย
เป็นปูเลย
ซีฟู้ดนะฮะ ปลาหมึกดี โคตรดี ดูนะฮะโอ้โหได้ที่เลยฮะไข่ข้าวโพดเรานะฮะ ข้าวโพดไข่เรานะฮะราดด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดเลยนะฮะโอ้ยราดเลยนะฮะ มาครับ หวานหวานข้าวโพด โคตรดีบอกเลย มาครับไทยและต่างประเทศฮะมากินข้าวแซ่บๆกันนะครับวันนี้ก็ดีดูว่า3ชั้นนะฮะโอ้โห อ๋อเราดูครับคนลดความอ้วนนะครับโอ้โห
นี่รสเผือกอร่อยจัง ไม่ได้กินนานแล้ว
ดูฮะ อันนี้กินคนเดียวเลย
ใช่
ครับ
คือสมองเนี่ยหนึ่งสองสาม เอาแล้ว
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็แชร์ทุกคนได้รับประโยชน์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมไปก่อนนะครับกับร้านผมนะเบก
บ๊ายบายเจอกัน
บ๊ายบาย